สวัสดีครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่อง มาตรการของรัฐบาลในการจับกุมชาวบ้านที่เผาไร่อ้อยซางข้าวโพดอะไรต่างๆนะครับ นะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินเนี่ยก็บอกว่าที่ไหนมีการเผาก็จะย้ายผู้ว่า ก็ปรากฏว่าตอนนี้ทั้งผู้ว่าทั้งนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจ ก็ร่วมมือกันเพื่อที่จะจับชาวบ้านที่เผาไร่อ้อย ผมได้ติดตามข่าวนะทั้งที่ลพบุรีแล้วก็ทางภาคอีสาน นะก็ปรากฏว่า ทั้งนายอำเภอทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจกู้ภัย ก็พยายามที่จะไปจับกุมชาวบ้านนะครับ แต่ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บเห็นไฟกำลังไหม้อยู่ ไปเรียกชาวบ้านที่เป็นเจ้าของไร่มาบอกว่า ดิฉันไม่ได้เผา นะครับเมื่อเขาปฏิเสธปุ๊บ ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปเอาผิดกับใครนะครับ นะ ตอนนี้ก็เลยมาตั้งคำถามว่าเอ๊ะชาวบ้านหัวหมอหรือเปล่า หรือว่าชาวบ้านไม่ได้เผาจริงๆหรือว่าชาวบ้านมีการกลั่นแกล้ง นะครับเราก็ต้องมาพิสูจน์ฝีมือกันนะครับ ระหว่างชาวบ้านที่เป็นเจ้าของ ไร่อ้อยเนี่ย ที่ชอบเผาชอบอะไรต่างๆเนี่ยกับ ทางผู้ว่าในอำเภอ หรือว่าตำรวจเนี่ยใครจะเก่งกว่ากัน นะดูซิว่าจะสามารถบังคับใช้กฎหมายได้ไหมตำรวจหรือนายอำเภอผู้ว่าจะมีปัญญาจับชาวบ้านได้หรือไม่ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับชาวบ้านประเทศไทยนี่ นะครับพอเขาบอกว่าประกาศจะจับแล้วใครเผาจับใครเผาจับ นะครับบางคนก็บอกจะแจ้งข้อหาวางเพลิงเลยจำคุก7 ปี นะครับนะเผาทรัพย์สินของตัวเองและโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายกับคนอื่นเนี่ย จะเล่นข้อหาวางเพลิงจำคุก7 ปีเลยนะครับบางคนก็บอกว่าฝ่าฝืนประกาศของอบต.จำคุกไม่เกิน3 เดือนตามกฎหมายสาธารณสุข ทำไปทำมาเนี่ยครับผมจะดูนะครับว่าผู้ว่านายอำเภอตำรวจ จะมีน้ำยาจับชาวบ้านได้ไหม ในเมื่อไม่มีพยานหลักฐานยืนยันได้ว่าชาวบ้านเป็นคนเผา แล้วชาวบ้านนี่ก็มีความรู้ทางกฎหมายดีนะไม่รู้เป็น FC พี่เดหรือเปล่า นะครับก็ปรากฏบอกว่าถ้าอยากจะจับฉันก็เอาพยานหลักฐานมายืนยันว่าฉันเป็นคนเผา ฉันไม่รู้เรื่องเลย นะครับฉันไม่รู้เรื่องมีคนมากลั่นแกล้งฉัน หรือบางรายก็ อ้างว่า นะคนอื่นข้างๆเนี่ยเป็นคนเผาลุกลามมายังบ้านฉัน ฉันได้รับความเสียหายเดี๋ยวฉันจะไปแจ้งความ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับ ระหว่างนะครับนายอำเภอตำรวจกับชาวบ้านใครจะเก่งกว่ากัน นะครับดูที่ว่าตำรวจนะครับแล้วก็นายอำเภอผู้ว่าจะมีปัญญาจับชาวบ้านไหม นะครับคำสั่งของมท.1 อนุทิน จะเป็นแค่น้ำลายหรือเปล่าหรือจะสามารถปฏิบัติได้จริง นะครับนะอันนี้ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าระหว่างชาวบ้านกับเจ้าที่ของรัฐใครจะเก่งกว่ากัน แก้ปัญหาฝุ่นพิษนะครับจุกรูจุกรู